โอ้โหคะแนนเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ แต่เทศคุณตอนมาที่หนึ่ง โอ้ เทศคุณตอนมาที่หนึ่งนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าใครที่คะแนนเท่าไหร่ยังไงนะครับ เออเนี่ย เขาเปลี่ยนพัด สิงห์นะครับพี่สิงห์เข้ามาตาม เอาเอาเอาเฮ้ย พี่สิงห์นะครับ ต้องให้โดน เออ รถขายแล้วครับ ไม่รู้ครับเราจะขึ้นไปดูคะแนนข้างบนนะ รอบสุดท้ายแล้วครับผม ไปไปเราไปไปมาสุดท้ายเพื่อนเลยอ่ะไปไปอ่ะ สงสัยจะโดนเสียหลักนะครับไปไป ไปไปกับแจ็คกี้นะครับ ไปไป รถเสียหลักไว้ครับไปไป
โอ้โหคุณลุงจะเบียดผม ไอ้กล้วยสีส้มเมื่อกี้
<laughs> นุกเบียดนะครับเออไม่ให้ขึ้นนะครับ ปิดทางปิดทาง <laughs> น้ำมันเบิดวะ สี่รอบน้ำมันหมดพอดี ขึ้นไปดูนะครับใครได้ที่หนึ่งรุ่นกันนะครับ ใช่ไหม อ๋อ ไปดูคะแนนกันนะครับ ได้ข่าวแว่วมาว่าเทศกุลต่อได้ที่หนึ่ง โอ้จริงด้วยครับ นี่ครับ พี่สิงห์ได้ที่สองครับโหน่งได้ที่สาม ไปโคตรเท่เลย ได้ที่เท่าไหร่ไป ไปไปได้ที่เจ็ดนะครับผม ที่เจ็ดที่เจ็ดไปไปได้ที่เจ็ดนะครับ
เรียกเบรกว่าอะไรเลย
สิงห์ เสียงที่ตอนน้องกิน อ่า
ไอ้นุ๊ก
นี่
เราก็รักษามาตรฐานไว้ดีดิได้ดี
<laughs>
ที่เก่าเพื่อเรา
ครับคุณวรุณที่เก้าเหมือนเดิม
เสียหลักสามเทียที่มาที่หลวงแล้ว
ว้าวครับสุดยอดเลยตามสุดของเลย
ผู้มองเขาผู้โค้ง บอเลีย
โอ้มีข้าวด้วยครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนดีกว่า
โอ้โหรถน้ำมันหมด
ได้ไหม
ก็จอดอยู่เปลี่ยนคันเนี่ย
ไม่เกี่ยวเขานับรอบเอาไปเสียหลัก
เขานับเราเหรอ
ก็อย่างนี้ที่หนึ่ง
เออเออเซฟเสียหลักได้ที่หนึ่งได้ไงวะ
เขาเขียนไว้ก็ได้
ได้ที่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับลูกธนดล เขาเสียหลัก <laughs> ดูหน้าตาครับ รู้รู้ว่าเหนื่อยขนาดไหน ได้ที่แปด มาตรฐานเอาเบสไม่ได้ลงดีกว่า ครับผมเราจะ แค่นี้ก่อนนะครับไรเราจะกินข้าวก่อน ให้ดูปลายๆนะครับ ก่อนจะปิดไลฟ์กันนะ ทุกคนทุกคนนะครับ อ่า เอาไว้ พักโทรศัพท์ก่อนนะครับ เอาไว้ตอน ตอนเย็นๆก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะ ฝากติดตาม Facebook นะครับใครที่อยากจะดูไลฟ์สดเพราะว่าอาจจะมีการถอดเสื้อแล้วก็มีเด็กๆส่วนที่ไหนนั้นไม่บอกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับผม โอ้ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่มอบรางวัลให้กันเด้อมีนะครับ ส้มตำ แล้วพบกันใหม่นะ เอฟ ซี น้องๆทุกท่านเดี๋ยวไป ขอบคุณทุเรียนด้วยนะครับจาก นิติใช่ไหมสิริอ่านไม่ทัน <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันเฟซบุ๊กของนครเด้อ
เดี๋ยวมันนี้เขาจะ
เอาเลยเขาพูดได้เลย
รู้แล้ว
ฮะ เอาครับน้ำพุ
กินข้าวครับกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ มาทานข้าว ตอนนี้มาคุยกับผม <laughs> คุยกับผมก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปคุยกับน้อง
สวยแล้วรอดไทย
<laughs>
เจ๊กู
ขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผม เข้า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 เที่ยง โอ้ขอบคุณคุณคุณปานะครับ คุณ จินจิสจัดมิน ขอบคุณต้องจับนะครับ คุณปา กินข้าวกันครับมากินข้าวกัน
ไอ้กูเรียนสองรอบไอ้กู
เออ
เอาลืมเลยโอ้
สองรอบก็ไม่ไหวแล้วสองรอบ
ได้แค่ จานเบียดก็เศร้าแข่งจานเบียดอ่ะ ก็เศร้าแข่ง
ไม่ไหวดิ
ก็เศร้าแข่ง
อร่อยครับอร่อยมาก
เรียกก่อน ไปเก็บหัวเมืองว่ะ
มีกิจกรรมอะไร
ต้องมา
มีครับกิจกรรมมี ต้องฝากไปดูใน
เรื่องการของ
ฝากไปดูใน Facebook ก็แล้วกันนะครับ ไม่บอกว่ากิจกรรมอะไร ไม่บอกนะครับ มีน้ำตาลบ่ครับ
น้ำตาลเนาะ
เจ้ามีบ่ครับขอเดี๋ยว ขอน้ำตาลกับเจ้าของสนามครับคนดูแลสนามครับ รู้สึกว่าเค็มมาก <laughs> กินเยอะๆนะครับ กันเด้อ ชานันชานุ่นนะครับผม กินข้าวด้วยนะครับผมก็กินอยู่ครับผมนกก็กินอยู่ แม่ ตอนนี้พักกินข้าวกัน แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ อยู่ที่ไหนงานไม่บอก <laughs> บอกว่าอยู่พัทยานะครับไม่รู้ว่าที่ไหน
มันมาหมุนมันเหนื่อย
หมอนี่เรียนดีครับว่าหมอว่าง เรียกสนามหรือเปล่าอ่ะ <laughs> อร่อยครับอร่อย โอ้ มาได้ครับเพื่อน อ๋อพ่อครับเดี๋ยว อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำตาลครับน้ำตาล
ไอ้ไอ้ไอ้
ชีวิตขาดหวานไม่ได้นะครับ น้ำตาลใส่กาแฟเนี่ยอะไรกันวะ
สั่นเบิดวะ
สั้นแล้วอยู่เขา ขับรถเป็นรอบแรกเนาะ เออดีขึ้นปะ รู้ดีขึ้นแล้วตอนนี้วะ ตอนแรกยังจิ้มเลยอะ
น้ำขวดเท่าไหร่ครับ
น้ำอะไรครับ
ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจ่าย
เออผมขวดนึงเลย
ไอ้รถอะไรที่พอตัวอยู่ รถเป็นอะไรเนี่ย มันไม่เสียงเพลงไหม
สี่สิบครับ ขวดละยี่สิบ
ดูมันนี่ไฮไลท์ของเขาอ่ะ
ไปกินอะไรอยู่ครับ เหมือนกันหมดครับ ก๋วยเตี๋ยวครับมีเหลือง ก็สั่งมาแบบเหมือนกันหมดเลย พีซ่าจริง ไม่บอกนะครับผมต้องกัด ต้องไปติดตามนะครับถึงจะรู้ ถ้าคุณไม่ติดตามก็ไม่รู้ครับ <laughs> ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า เอาโค้งดีครับวะ
จะมองอะไรกู
อืม ครับโดนเจอ
เขาเล่นเขาเล่นจับเวลาไปได้ปะ ได้ก็เล่นแข่งเขาโดนเข้าไป ได้ เบียดเบียดเรา พอมาเยอะแข่งเวลาเขาจับเวลาไปหรอกพอเขา แต่ว่าเขาเรื่องเบียดเรื่อง เขาเบียดกันไหม เขามีโอกาสรู้
ว่าไอ้ยังว่าเวลานี่มันมันจับจังได รอบนึงเขาเขาเขา
เพราะว่ามันน่าจับ
มันจับจังไดท่านี่งงอยู่
จำบอกผู้ตาย
เออนั่นสิแม่น
สู้เลยนะแต่ว่าจำบอกผู้ตาย
คือคิดว่าเขาคือขี่ขี่เร็วอยู่นะว่ะมันคือ ไอ้คิดว่าไอ้ขี่เร็วตัวหน้ามันคือคะแนนที่ได้หน่อยเนี่ยนะ บ่ค่อยพลาดโค้งนะแต่เรา <laughs> ก็วางไว้เฉยๆครับพออะไรเฉยๆมัน มันจะไม่เท่าไหร่ ไปนั่งอยู่อีกคนละฝั่งครับ ฝั่งทางสนามผู้หญิงครับ ฝั่งทางนู้น แล้วก็นี่นั่งอยู่ฝั่งทางนู้นครับ อร่อยไหมอร่อยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับป้ายนั่งอยู่ฝั่ง ฝั่งโต๊ะสนุกครับ ผมนั่งอยู่ฝั่งทางสนามฝั่ง <laughs> เดี๋ยว อ๋อ โอเคครับผม แล้วค่อยเจอกันนะครับ เจอกันเย็นนี้ก็แล้วกัน